สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้ามาตามกันต่อกับแนวทาง3 ฮานอยจะแยกน้อยจะน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP แนวทางของวันที่2เดือน2จ้ากุมภาพันธ์2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับ3ฮานอยของเฮาแยกน้อยมื้อนี้คือบ่มีผลสรุปให้เนาะเพอวันที่1นี่แอดจอยบ่ได้ลงให้เนาะจ้าสำหรับวันที่1นี่ก็คือลงให้แต่ฮานอยมัดรวมเนาะ ถ้าสิเอาผลสรุปอีกที่ก็คือวันที่27สำหรับวันที่27นี่ขอสรุปให้แบบคร่าวๆละกันเนาะจ้า ฮานอยของเฮานี่คือ มาตัวเด่นมาครบ3หน่อยจ้ะหน่อยพิเศษเด่น1วิรุธ1เข้ามา0 1จับคู่ผ่านไปสำหรับหน่อยรอบปกติ8กับ9จะจับคู่เข้า0990เน้นๆสำหรับรอบ VIP 6กับ7เข้ามา17จะจับคู่เขาเน้นๆจะอันนี้คือผลล่าสุดก่อนที่แนวทางปิดไปเนาะสำหรับวันที่28นี่แอดจอยลงไปแต่ว่าแนวทางฮานอยรอบปกติของเฮาปิดไปเนาะจ้ะผลออกก็คือเป็นฮานอยทดแทนของส่วงตุ๊ดจีนเนาะสำหรับฮานอยปกตินี่เข้าไปน้อย สามัคคีเนาะจ้ะบนล่างเลย9402ส่วนวันที่1นี่คือผลออกตามปกติแต่ว่าแอดจอยบ่ได้ลงให้เนาะจ้ะวันที่2มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้ะแนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะแต่วันที่2แอดจอยเอาผลของวันที่1มาคำนวณหาเลขเด่นของวันที่2จ้ะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะถามีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวหมักตัวชอบปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจ้ะพี่น้องจ้ะมีเข่าและก็ มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ ลงให้วันแรกก็ขอให้ปังๆละกันเนาะหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันสำหรับ แยกหน่วยของเฮาจ้ะ สำหรับหน่วยพิเศษจะเด่น4และ3จับคู่เด่น4วิ่งรูด4ซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาแต่ละน้อยแต่ละรอบตามมักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะนำไปวิ่งไปรูดได้เด้อจ้า35 38สำหรับน้อยรอบปกติจะให้ไปที่เด่น1อันนี้ เด่น3รูด3แอดจอยเขียนห่างไปนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า มุมนี้ต้องเขียนผลเนาะจ้ะ เขียนตัวหนังสือเขียนตัวเลขห่างไปแล้วก็ เดี๋ยวเขียนผลสรุป บ่พอนะจ๊ะ1กับ6จ้ะ จับคู่1มี13 14 16สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จะ6 8 6 1 1 6ตัวเดียวกันเนาะตามด้วย62ละกันจะรอบสุดท้ายจะ VIP เด่นไปที่7และ4จ้ะ4ส้นจ้ะ สำหรับแยกน้อยของเรา เด่น4วิรุธ4 VIP จับคู่47คู่เด่น48 49 40เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นกันก่อนจะสำหรับ3 5น้อยของเฮาจะน้อยรอบสุดท้าย VIP เน้นไปที่40 49 70 71 68จ้ะ62 15 14 31 30 40 48สำหรับแนวทาง3 ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้าสำหรับฮานอยนี่คือเหมือนเดิมเนาะแอดจอยให้2สูตรจ้าฮานอยมัดรวมแล้วก็ตามด้วยฮานอยแยกน้อยจ้ามักสูตรใดก็ลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าสำหรับฮานอยของเฮาจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า